สวัสดีครับเพื่อนครับ สวนจันฑกานต์เกษตรผสมผสานยุคใหม่นะครับ วันนี้มาพบกับเพื่อนๆนะครับ ในรูปแบบที่มัน อาจจะ แปลกตาไป นะครับ วันนี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการปรับเปลี่ยน นะครับ ปรับเปลี่ยนว-วิธีการทำเกษตรใน ในยุคนี้นะ นะครับ ต้องบอกในยุคนี้เพราะว่าจากสถานการณ์ที่มัน เกิดขึ้นเนี่ย มันทำให้การเกษตรเนี่ย มีวิถีชีวิตหรือวิธีการทำเนี่ยที่มัน ต้องเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม นะครับ ในส่วนของเราเองเนี่ยเรา เมื่อก่อนเนี่ยเราเน้นในส่วนของการทำผัก นะครับหลักๆเลยคือเราทำผักขายนะครับ แล้วก็ เราก็จะมีการเลี้ยงสัตว์นะครับ มีการเลี้ยงปลา คือพูดง่ายๆคือมีประมงมีปศุสัตว์ แล้วก็การปลูกผัก นะครับ เป็นหลักนะครับทำนาเนี่ยมันปีละครั้งอยู่แล้วนะครับ ด้วยในส่วนของพื้นที่เราเองเนี่ยมันไม่ได้มีพื้นที่เยอะแยะอะไรมากมาย นะครับ ก็เราจึงต้องทำการทำเกษตรแบบผสมผสาน แต่ ถ้าจะพูดถึงใน ขณะนี้เนี่ยการทำแบบรูปแบบเดิมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ อยู่ยาก นะครับ ถามว่าทำไมนะครับ โควิดเนี่ยที่ที่มาในช่วงของสถานการณ์ปัจจุบันนะครับเพื่อนครับ มันเป็นสิ่งที่ ที่ทำให้คนเราอ่ะต้องปรับตัวในการใช้ชีวิตนะครับ แล้วก็การทำการเกษตรเลยหลักๆนะครับ ในส่วนของของที่สวนเราเนี่ย จากเริ่มการทำการปลูกผักทุกวันเนี่ย ทุกวันเนี่ยมันผักมันเริ่มขายไม่ได้แล้ว นะครับ เนื่องจากสถานการณ์ของเศรษฐกิจเองก็ดี เรื่องของสถานการณ์ โควิดเองก็ดี แล้วเรื่องของ สตุ้งสตังค์ของ พ่อแม่พี่น้องเนี่ยก็มีส่วนในส่วนของการทำให้การจำหน่ายพืชผักเนี่ย มันทำให้ เราเนี่ย ทำแล้ว ทำแล้วเนี่ยมันมันไม่พอ กับทุนนะครับ กับทุนนะไม่ใช่ไม่พอขาย ไม่พอกับทุนที่เราจะจะได้กลับมาคืน ครับไม่ใช่ว่าอย่างเช่นว่าเราลงทุนไปร้อยหนึ่งเนี่ยแทนที่จะได้มาสักสองร้อย สามร้อย สี่ร้อยเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเราอาจจะได้สักมาร้อยหรือร้อยห้าสิบบาทโดยประมาณนี้นะยกตัวอย่างนะครับ มันมันจึงทำให้เราเนี่ยในส่วนของสวนสวนของผมเนี่ย จึงต้องมีการปรับเปลี่ยนววิธีการทำเกษตรแบบแบบใหม่ นะครับตอนนี้กำลังปรับปรุงนะ นะครับ คือเรามีเป้าหมายในส่วนของหลังจากนี้ไปว่า สวนแห่งนี้เนี่ยสวนของผมเนี่ยมันต้องมีอ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สิบห้าทางเลือกในส่วนของเกษตรผสมผสานของผม นะครับสิบห้าทางเลือกเนี่ยผมไม่ใช่บอกว่าผมจะต้องมีผักสิบห้า สิบห้าชนิดนะ ผมจะบอกว่าผมจะทำสิบห้าอย่างในพื้นที่ประมาณสามไร่ของผม สามไร่นี้จะรวมทั้งทั้งที่เป็นอ่า ที่อยู่อาศัยด้วยนะนะเห็นไหมเห็นไหมว่า พื้นที่ของผมเนี่ยมีไม่เยอะนะครับมีไม่เยอะนะกับเป้าหมายที่ผมวางไว้เนี่ยค่อนข้างที่จะ ที่จะสูงเหมือนกันนะในส่วนของการการสร้างรายได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย มันจะต้องมีการปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์อยู่ไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้จะมา แนะนำพืชอีกตัวหนึ่ง นะครับที่ต้องเขาบอกว่า เรากำลังนะเรากำลังเพ่งเล็งหรือมองไปในส่วนของพืชที่ ที่มันปลูกครั้งเดียวเนี่ยนะครับปลูกครั้งเดียวเนี่ยสามารถให้รายได้เราเนี่ยหลายๆหลายๆปี นะครับเราเลือกที่จะทำแบบนี้เพราะว่าเมื่อก่อนเราทำผักอายุสั้นเนี่ย อ่าโอเคผักอายุสั้นนะมันเป็นพืชที่ ที่ทำรายได้เราทุกวันก็จริงแต่อย่าลืมว่า ผักอายุสั้นเนี่ยถึงทำไปแล้วเนี่ยมันก็จะต้อง อ่าขยันจริงๆนะ ปลูกไปถอนไปตัดไปก็ต้องทำแปลงใหม่นะครับไถใหม่ตากดินใหม่ใส่ปุ๋ยใหม่อะไรใหม่เนี่ย ทุกสิบห้าวันทุกหนึ่งเดือนทุกสี่สิบห้าวันทุกสองเดือน ฉะนั้น ด้วยในส่วนของสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยทำให้เราเนี่ยไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ นะครับ เราจึงต้องมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของ เพิ่มพืชที่มันปลูก ครั้งเดียวเนี่ยแล้วทำให้ในส่วนของ เรียกว่าอะไรการจำหน่ายเนี่ย ได้ได้ระยะเวลานานนานขึ้น นานขึ้นนะครับ จากที่เดิมเนี่ยเราใช้ในส่วนของการปลูกผักเนี่ยจำนวนหนึ่งไร่ เราจึงต้องการทำการเนี่ยลดพื้นที่ ในการปลูกผักลง นะครับแต่ว่าไม่ได้ลดทั้งทั้งหมดนะลดลงเนี่ยก็จะมาสัก เอ่อถ้าหนึ่งไร่ผมก็จะเหลือประมาณสักสามงาน ในการปลูกผักนะแล้วก็ผมก็จะเพิ่มในส่วนของพืชตัวอื่นที่มันปลูกแล้ว ครั้งปลูกแล้วเนี่ยมันสามารถอยู่ได้นาน นะพืชที่ผมกำลังมองอยู่ตอนนี้ก็คือในส่วนของข่า ข่าตาแดง นะครับข่าตาแดงแล้วก็ตำลึง นะครับเนื่องจากว่ามันเป็นพืชที่ปลูกครั้งเดียวอะและได้เก็บขายได้ตลอดเลย นะครับจริงๆแล้วผมมองที่ผักผักบุ้งแก้วด้วยนะแต่ว่าผักบุ้งแก้วเนี่ยเผอิญว่าที่ของเราเนี่ยเป็นที่ที่มันเป็นที่ดอนนะครับกำลังศึกษาอยู่ว่ามันจะสามารถปลูกในที่ดอนได้ไหม นะครับอันนี้ก็เป็นจุดจุดหนึ่งนะครับที่เราจะต้องเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับว่า ทำอย่างไรจึงจะให้เราอยู่ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย ให้ได้ นะครับเรา ไม่อยากจะบอกว่าต้องไปโทษคนนู้นโทษคนนี้นะเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เดือดร้อนกันหมด นะครับเดือดร้อนกันหมดแต่ว่าเรา จะทำไงถึงจะปรับตัวให้ได้มากกว่า นะครับเพราะว่าในส่วนของการทำงานเมื่อก่อนเนี่ยที่ผมไปทำงานเนี่ยเขาจะบอกว่า ในส่วนของ อ่า ชาวต่างชาติเนี่ยเขาจะมีแนวคิดที่แตกต่างจากจากคนไทย นะครับฉะนั้นเราจึงใช้ประสบการณ์เหล่านั้นเนี่ยมาประยุกต์ใช้ นะครับในส่วนของการทำทำเกษตรเรา ครับให้ให้มัน มีรายได้ที่มันมั่นคงมากยิ่งขึ้นไป นะครับวันนี้นี่ผมก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดู ข่าตาแดงนะครับข่าตาแดงนะผมเคยลองข่าเหลืองแล้วมันไปไม่รอดนะครับเนื่องจากว่าข่าเหลืองนี่มันมันค่อนข้างจะปลูกยากจริงๆนะครับและพื้นที่เราเป็นพื้นที่ดินทรายนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือ ข่าตาแดงเนี่ย แถวเนี้ยแถวแถวบ้านแถวบ้านผมเนี่ยไม่ค่อยมีนะ นะครับ การทำข่าตัวนี้เพื่อที่จะขายเนี่ยมันไม่ค่อยมีเราเลือกข่าตาแดงตัวนี้เพราะว่ามันเป็นพืชที่ปลูกครั้งเดียวแล้วก็เก็บหน่อขายได้ได้ตลอดเลย นะครับถ้าดูแลดีๆนะนะครับ ก็จะเป็นพืชที่เรากำลังลง ลงปลูกในสวน นะครับก็เดี๋ยวเราไปดู แปลงกันก่อนนะครับ แล้วก็ดูวิธีการปลูกปลูกอย่างไร นะครับผมไปกันเลยครับ ครับเพื่อนๆครับก็นี่นะครับก็เป็นเง่านะครับเง่าของข่าตาแดงนะครับที่ เราจะ พาเพื่อนๆเนี่ยไปไปปลูกกันในวันนี้ที่ของที่สวนเรานะ นะครับ เราวางแผนไว้ที่ ปลูกที่ประมาณสี่แถวก่อน จริงๆแล้วตอนนี้เราปลูกไปแล้วสองแถวนะแต่ว่า มันเหลืออีกสองแถวที่เราตั้งใจไว้เราก็จะ มาปลูกเพิ่มเรื่อยๆนะครับ ลักษณะของข่าตาแดงเนี่ยคือที่เขาขายกันเนี่ยก็จะเป็น นี่ครับเพื่อนครับเนี่ย จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นประมาณนี้นะ นะครับเขาก็จะตัดนะครับจะเอาหน่อตัวเนี้ยหน่อเรียกว่าหน่ออ่อนเนี่ย ไปขาย อ่าครับเพื่อนๆครับก็ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ในส่วนของ อ่าเง่าเง่าที่จะปลูกแล้วนะครับคือพันธุ์ที่จะปลูกแล้วนะครับ ก็จะเป็น ในลักษณะนี้นะครับ ก็ ไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะครับ ในการปลูกข่านะครับเพราะว่าเป็นปลูกเป็นอะไรที่ปลูกง่ายมากนะครับฉะนั้น อ่าไม่ต้องไปซีเรียสในส่วนของต้องเง่าสวยไม่สวยอะไรยังไงนะครับ ขอให้มันเป็นเง่าที่สมบูรณ์ แล้วก็มีลักษณะของการ การต่อยอดคือการคือมีตาของมันที่จะ ออกจากเง่านะครับอย่างเช่นตาตาตรงนี้เนี่ยฮะ เนี่ยมันก็จะมีตาของมันไปเรื่อยหนึ่งสองนะอันนี้ก็จะเติบโตไปเรื่อยก็จะเป็น ต้นต้นพันธุ์มันมันต่อไป นะครับตอนนี้เราได้ เง่าพันธุ์แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปไปปลูกกันนะครับ วิธีการปลูกก็ ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวติดตามผมไปเลยครับไปกันเลย อ่ะเพื่อนๆครับ นี่ก็เป็นพื้นที่ที่ผมนะฮะจะปลูก ข่านะแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะนะครับไม่ทั้งหมดคือที่ให้ดูพื้นที่ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นพื้นที่เราเมื่อก่อนเนี่ยเราปลูกผักนะครับตอนนี้ก็จะทำการปรับเปลี่ยนนะครับอันนี้ก็เป็น ข่านะครับที่เราปลูกไว้แล้วสองแถวนะครับเห็นว่าต้นนี้เนี่ยกอนี้นะครับกอนี้เนี่ยมันก็จะเริ่มที่จะทำการ แตก แตกยอดมาแล้วนะครับอันนี้แถวนี้ปลูกแรกอันนี้แตกใบนะครับโทษทีครับไม่ใช่แตกยอดแตกใบมาแล้วครับนี้เพื่อนครับ เพราะฉะนั้นแถวที่หนึ่งกับแถวที่สองเราปลูก ไปแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมา ปลูกแถวที่สามกัน นะครับ ระยะนะฮะระยะห่างของกอเนี่ยตามสะดวกเลยนะครับ ไม่ต้องไป คิดอะไรมากมายนะครับ ผมก็ กะคร่าวๆนะประมาณหนึ่งเมตรนะฮะระหว่างต้นระหว่างกอระหว่างแถว หนึ่งเมตรนะครับ ก็ ใช้วิธีการกะประมาณเอาแบบง่ายๆนะครับอ่ะเดี๋ยวไปปลูกกันครับผมไปกันเลยครับ ครับเพื่อนๆครับก็เป็นอันว่าวันนี้นะครับท่อนพันธุ์เราหมดไปแล้วนะครับก็ได้ไป ตอนนี้นะทั้งหมดเนี่ยสามแถวนะครับก็แถวที่หนึ่งนะแถวที่หนึ่งก็เริ่มมีการแตกใบแล้วนะครับแถวที่หนึ่งนะ นะครับแถวที่สองนะครับ แล้วก็แถวที่สามนะครับที่เพิ่งปลูกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเราตั้งเป้าหมายไว้ที่สี่แถวนะฮะก็เดี๋ยวคงต้องหาท่อนพันธุ์มาเพิ่มนะครับจะเห็นว่า หลังจากเราปลูกไปแล้วมันเหมือนถี่ไปนะคือจริงๆแล้วผมไม่ได้มีความรู้เรื่องของการ ปลูกข่านะแต่ว่าผมมีพื้นที่น้อยไงผมก็ลองผิดลองถูกไปก่อนนะครับแต่ว่า ทางนี้ทางนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าตอนที่มัน โตเต็มที่เนี่ย มันจะขนาดไหนนะเพราะว่ามันต้อง มันใช้การ ขายขายหน่ออ่อนไงผมเลยคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นะครับก็วันนี้นะครับสามแถวเสร็จเรียบร้อย แล้วนะครับก็ แถวที่สี่เดี๋ยวเราก็จะหาท่อนพันธุ์มาเพิ่มนะครับก็วันนี้นะครับก็เพียงแค่นี้นะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมพวกเรา นะครับ สวนจันฑกานต์นะครับเกษตรผสมผสานยุคใหม่นะครับมา โดยตลอดนะครับก็ เราจะนำข่าวสารแล้วก็สาระความรู้ที่สวนเราได้ทำแล้วก็ได้ไปหาความรู้มาเนี่ยมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ได้ติดตามรับชมกันอยู่อย่างเรื่อยๆนะก็ฝาก ติดตามนะใครที่ติดตามแล้วต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับและใครที่ยังไม่ติดตามก็ ฝากติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็ก ช่องนี้ด้วยกันเนาะสำหรับวันนี้ก็เพียงแค่นี้ นะครับ สวัสดีครับ